เน้นย้ำมาตรการคนละครึ่งเริ่มใช้จ่าย หนึ่ง กันยายนเป็นต้นไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ เรามาย้ำเตือนกันนะครับ เกี่ยวกับมาตรการโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ ห้า เริ่มใช้จ่าย หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป และต้องใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะถูกตัดสิทธิ์โครงการโดยอัตโนมัติ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ย รัฐบาลเขาได้ออกมาย้ำเตือนนะครับ ผู้ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมเนี่ย ที่โครงการเปิดให้ยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะเริ่มใช้จ่ายในวงเงิน แปดร้อย บาทตลอดโครงการตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป และย้ำเตือนนะครับว่าต้องกดยืนยันสิทธิ์และเริ่มใช้ก่อนวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้น ไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส ห้า โดยอัตโนมัตินะครับ